จะหกโมงแล้วนี่ใช่ไหม สวัสดีนะครับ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  นี่เอาเรียกแขกก่อนเอาน้องต้นข้าวมันเรียกแขกก่อนนะฮะ นี่คือเรื่องจริงของคำว่าที่มาของคำว่าแมวมองนะฮะแมวมองก็จะเป็นแบบนี้ แมวมองมองทำไมฮะ มองทำไมแมวมองนะฮะอันนี้คือมองได้น่ากลัวมากนะฮะน้องต้นข้าวเขายังอาฆาตแค้นผมจากการที่พาน้องไปฉีดวัคซีนอยู่เลยนะฮะ ตอนคืนถ้าเห็นน้องอย่างนี้ก็มีสะดุ้งนะฮะ คือเขาไม่ค่อยคุยกับผมนะแต่ว่าเขาจะมามองอย่างนี้นะฮะด้วยความอาฆาตแค้นนะฮะอาฆาตแค้นนะฮะไม่รู้ว่าเขา โกรธแค้นผมแล้วกำลังแช่งอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่ากำลังแช่งอยู่หรือเปล่านะจ๊ะดูสีหน้าหน้าตาในการมองนะฮะ โหดร้ายโกรธแค้นโกธาอะไรกันขนาดนี้ก็ไม่รู้นะฮะ มาเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะจ๊ะใครที่อยู่ก็สวัสดีนะจ๊ะใครที่ยังอยู่สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเร็วๆนี้มีใครอยากให้ผมตัดผมแล้วหรือเปล่าครับถ้าอยากให้ตัดแล้วพิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปตัดถึงไม่พิมพ์บอกยังไงผมก็ไปตัดอยู่ดีนะฮะ ปกติผมจะตัดผมประมาณสองเดือนตัดทีอันนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วเดี๋ยวไปตัดแล้วนะฮะ จะตัดตอนที่แบบไอ้ตรงเนี้ยมันติดหูอะ ถ้าตรงเนี้ยมันชนหูใช่ป่ะนั่นแหละมันหมายถึงยาวอันนี้สำหรับผมนะถ้าตรงเนี้ยชนหูผมรู้สึกว่ามันจะยาวแล้วแล้วก็จอนจอนข้างๆฟูออกมาเนี่ยคือยาวแล้วคือต้องตัดแล้วนะฮะ แต่บางคนนี่ก็ยังยังไว้ต่อได้นะฮะ มันก็ยังไม่ยาวมากนะฮะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อนนี่แหละผมเป็นคนที่ไว้ผมยาวไม่ค่อยได้นะฮะยิ่งยาวหน้ายิ่งโทรมนะฮะ ยิ่งไว้หนวดยิ่งโทรมนะ อันนี้โชคดีเพิ่งโกนมาเมื่อวานเลยนะฮะตอนเช้าเลยแหละนะครับ เฮ้ยก็สวัสดีนะครับสวัสดีคนดู Facebook หก คนแล้วก็ YouTube หนึ่ง คนนะครับก็ถ้าเข้ามาก็ทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ นาฬิกาตายแล้ว อ่ะยังไงเข้ามาก็ทักทายกันหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวผมน่าจะไลฟ์สดสักหกโมงสิบเดี๋ยวก็ลงแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับไม่พูดพะไม่พูดช้าย่ายาวนะครับเดี๋ยวเราจะขอแนะนำให้เพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะจ๊ะถือว่าไหว้นะจ๊ะถือว่าไหว้นะจ๊ะฝากไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ นี่เลยคลิปนี้คลิปข้างล่างนี้ก็คือโดเบอร์แมนสุนัขเก็บภาษีเพิ่งลงไปได้ชั่วโมงหนึ่งและยอดกระแสถล่มทลายมากนะฮะ ทลายอย่างเดียวไม่ถล่มนะฮะ คือยี่สิบหกคนในหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะน่าจะไม่ขึ้นฟีดด้วยแหละเพราะว่าคนดูห้าร้อยกว่าคนมันถือว่าน้อยนะหนึ่งชั่วโมงคนดูห้าร้อยถือว่าน้อยก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยไม่คาดหวังอะไรมากแต่ขอให้ไลค์คลิปสั้นๆอย่างเงี้ยเกินหนึ่งร้อยไลค์ก็สบายใจก็ดีใจแล้วนะฮะเพราะส่วนมากคนดูก็ประมาณหมื่นกว่าคนแต่ว่าไลค์ก็ร้อยสองร้อยเอง ร้อยเดียวเองนะฮะคลิปนี้ขอเกินร้อยได้ไหมร้อยหนึ่งร้อยสองก็ยังดีนะฮะร้อยเอ็ดก็ได้นะฮะเป็นคนอีสานก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันได้ยี่สิบหกอะดิมันยังไม่ถึงร้อยมันยังไม่ถึงครึ่งของร้อยก็คือห้าสิบเลยนะฮะ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะเป็นเรื่องสั้นๆของโดเบอร์แมนว่าต้นกำเนิดมาจากไหนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ที่ชอบสายพันธุ์นี้เนี่ยก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะโดเบอร์แมนก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ผมอยากไลค์ไม่ใช่อยากไลค์ดิอยากนำมาเลี้ยงมากเลยนะคือเท่มากเป็นสุนัขที่เท่มากถ้าสุนัขสีดำที่เท่นี่ผมยกให้โดเบอร์แมนกับร็อตไวเลอร์โคตรเท่นะฮะโคตรเท่นะฮะอันนี้ผมลงไปสามช่องทางเลยนะ TikTok YouTube แล้วก็ Facebook ยังไงเพื่อนๆสะดวกช่องทางไหนก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ สวัสดีนะครับคุณนรันทิวานึกว่าสัญญาณเน็ตมันไม่ดีซะแล้วนะฮะไลฟ์ไปได้สักพักหนึ่งไม่มีใครเข้ามาคุยด้วยเลยนะฮะมีแต่คนเข้ามาดูนะครับเพิ่งมาหรอครับใช่ครับเพิ่งเห็นก็แสดงว่าเพิ่งมานะจ๊ะ ถ้าเห็นนานแล้วก็แสดงว่าไลฟ์นานแล้วนะครับก็อันนี้ไลฟ์มาได้สี่นาทีครับคุณนรันทิวาสุดสวยฮะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีอีกคลิปนึงก็คือคลิปวัน คลิปวันเสาร์ผมลงไปเป็นแพ้ขนสัตว์เลี้ยงหมาพันธุ์อะไรดีนะครับใครที่เลี้ยงใครที่แพ้ขนสัตว์นี่ก็ลองไปดูคลิปนี้ว่าเหมาะสำหรับเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรจริงๆสามารถบอกในไลฟ์สดได้เลยแหละแต่กลัวไม่มีคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ก็เลยเป็นข้ออ้างไว้ก่อนนะครับ แล้วตัวสีขาวข้างขวาพันธุ์อะไรครับเออพันทางฮะ พันทางพันทางทางถนนทางไหนก็ทางนั้นแหละนะฮะ มันไม่มีมันไม่มีเจ้าของเราก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับเพิ่งมาครับโอ้โหดีต่อไม่มาด้วยนะครับแฮ่ ดีเพิ่งมามาเป็นฝูงโดนต่อยขึ้นมานะฮะพันแสกกลางหรือเปล่าครับ ใช่ฮะไปตัดผมให้มันมานะเป็นแสกกลางเป็นอย่างนี้เลยเป็นแสกช่างอันนี้ไม่รู้ว่าเขากำลังเอ่อโกรธแค้นผมอยู่หรือเปล่านะฮะคุณนรันทิวาหลังจากพาพาไปฉีดวัคซีนน้องเขาก็ไม่ให้ค่อยให้จับแต่เขาจะมายืนมองอย่างนี้นะฮะผมกำลังซักผ้าอยู่ก็มายืนมองพอผมจะเข้าไปจับปุ๊บอะน้องก็วิ่งหนีนะฮะแต่ยืนมองประมาณห้านาทีนะฮะไม่รู้ว่าเขายืนมองแล้วกำลังท่องคาถาเอ่อคำสาปสาปแช่งโกรธแค้นในใจหรือเปล่านะฮะเพราะสายตาเขาดูอาฆาตแค้นมากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาอาฆาตโกรธแค้นอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะเขาไม่สามารถพูดออกมาได้นะถ้าพูดมาได้น่าจะด่านะครับเอากูไปทำไมเอากูไปทำไมเอากูไปทำไมอะไรพวกนี้นะครับสวัสดีค่ะแอดไปละเอามาแค่เนี้ย มาแค่เนี้ย โอ้โหก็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 ยังดีฮะคุณน้ำอย่างน้อยก็เข้ามาสวัสดีให้รู้ว่ามานะฮะก็ใครเข้ามาก็สามารถทำแบบคุณน้ำได้นะครับมาแล้วก็ไปก็ยังดีนะฮะมาปั่นคอมเมนต์ให้หน่อยนะจ๊ะมันจะได้รันนะฮะทุกวันนี้คุยอยู่สองคนนะฮะคุณนรันทิวากับคุณแม่นนะฮะ แพ้ขนสัตว์แมแพ้สัตว์เลี้ยงแมวไร้ขนไงคะอันนี้ผมพูดถึงหมาไงแพ้ขนสัตว์เลี้ยงหมาพันธุ์อะไรโนแมวไม่ใช่แมวหมานะฮะคุณนรันทิวาต้องแยกก่อนว่าแมวเนี่ยแมวคือแมวหมาคือหมานะฮะคุณนรันทิวาไม่ได้นะ ไม่ได้นะคุณต้องแยกก่อนนะฮะแมวร้องเหมียวเหมียวหมาร้องหุ่งหุ่งนะฮะ คุณนรันทิวาร้องอุดอุด มาทันป่ะครับ เห็นผมลงหรือยังเห็นผมลงหรือยังถ้าผมลงแล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่าอะไร ยืนมองนานๆน่ะน่ากลัวใช่อะมองอะไรก็ไม่รู้ มองมองจนแบบผมรู้สึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตผมในอนาคตข้างหน้าในเร็วๆนี้นะฮะไม่รู้ว่าน้องเขาเห็นอะไรในอนาคตหรือเปล่านะฮะแต่เขาไม่ยอมบอกออกมานะครับ ก็สวัสดีนะครับนี่คุณนรันทิวาเห็นเป็นแฟนคลับน้องหมีเนย เซเว่นอีเลฟเว่นเอาใจทาสหมีเนยนะฮะนี่เป็นไงออคาเฟ่นะฮะเป็นแก้วรูปหมีเนยน่ารักบ้องแบวทะลิวชิวนะฮะ ผมรอสักวันอยู่จะเป็นรูปเพ็ทพาเพลินนะฮะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าที่เราจะได้ไปอยู่บนแก้วของเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ แอดแอดอะล้ออูดอูด ผมไม่ใช่เป็นต่อมันล้ออูดอูดได้ไงนะฮะ เกิดทันหรือเปล่าเป็นต่ออูดอูดช่างมาเถอะช่างมาเถอะฮะ <laughs> ช่างมาเถอะช่างมาเถอะไม่ฮาก็เล่นๆไปก่อนนะครับคนอะไรมันจะไปฮาได้ตลอดนะฮะ แอดเก็บแก้วไว้ให้ด้วยนะคะอย่าทิ้งโอ้แก้วละสามสิบห้าบาทคุณก็ทิ้งไปเถอะนะจะเป็นมะรงมะเร็งขึ้นมานะฮะตอนนี้เป็นมะโรงนะฮะเก็บไว้นานๆจะเป็นมะเร็งนะฮะทิ้งโดนแน่ไปซื้อมาบ้างเถอะคุณนรันทิวา เซเว่นมีทุกสาขานะฮะที่ขอนแก่นใช่ไหมอาจจะเป็นรูปหมีเนย เป็นรูปหมีเนยอันนี้ของกรุงเทพจะถือเป็นเอ่อ หัวใจแต่ถ้าเป็นอีสานขอนแก่นจะถือเป็นหมีเนยถือข้าวเหนียวอ่า อาจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะลองไปดูลองไปซื้อดูเป็นหมีเนยถือจกข้าวเหนียวอยู่ถือกระติบข้าวเหนียวลองไปดูคุณนรันทิวาผมไม่แน่ใจเขาอาจจะทำเป็นคอนเซปต์คอนเซปต์หรือเปล่านะฮะมันไม่ได้มีเยอะแล้วแต่สาขา ทิ้งทิ้งอย่างเดียวนะฮะผมจะเก็บไว้ก็ต่อเมื่อมันเป็นรูปของน้องต้นข้าวกับน้องกาแฟเท่านั้นนะฮะหรือไม่ก็เป็นรูปผมนะผมจะเก็บไว้นะฮะ รอก่อนรอเซเว่นมาลงโฆษณานะฮะเหยียดหรอคะยังไม่เมื่อยเลยฮะจะเหยียดได้อย่างไรนะฮะคุณนรันทิวาอย่าพูดอย่างนั้นมันเป็นคอนเซปต์ไงเป็นคอนเซปต์เราก็เลยต้องเป็นอีสานมันก็เลยต้องเป็นข้าวเหนียว เออถ้าเป็นกรุงเทพนี่ก็ต้องเป็นข้าวสวยนะฮะมันตรงคอนเซปต์ไงคุณนรันทิวาพูดอย่างนี้คนก็หาว่าไปเหยียดสิฮะ เอา เอาสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะที่เข้ามานะครับใคร ใครเข้ามาก็สวัสดีนะครับพอดีว่าผมไม่เห็นไลฟ์สดนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าใครเข้ามาดูอยู่นะครับไม่เห็นผู้คนนะครับก็ยังไงสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับถ้าพูดจาไม่เข้าหูหรือว่าพูดจาไม่ดีอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเป็น character นะครับที่ผมต้องทำต่อหน้ากล้องนะครับเบื้องหลังผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยรักเดียวใจเดียวนะครับผมนะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมก็เป็นเด็กอ่อมน้อมถ่อมตนคนหนึ่งนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดี <laughs> คือ เปลี่ยนบุคลิกไม่ทันเลยนะครับก็เออที่หลังก็บอกตอนลงลงไลฟ์ก็ได้นะครับว่าใครเข้ามาดูนะฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนบุคลิกไม่ทันเลยนะครับก็ถ้าพูดจาไม่ถูกใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยด้วยนะจ๊ะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สองคลิปนี้ที่ผมลงไปด้วยนะครับแพ้ขนสัตว์เนี่ยลงไปวันเสาร์ส่วนโดเบอร์แมนลงวันนี้นะครับลงไปช่วงสี่โมงสี่สิบนะครับเวลาคลิปที่ผมลงหรือว่าเป็นแบนเนอร์หรือว่าโพสที่ผมลงเนี่ยเป็นมุกฮาฮาฮาไม่ฮาไม่รู้แต่ผมฮาคนเดียวก็พอแล้วนะครับก็จะลงทุกสี่สิบกับสี่สิบห้านาทีนะครับบ่ายโมงสี่สิบบ่ายโมงสี่ห้า สิบโมงสี่สิบ สี่โมงสี่ห้าอะไรประมาณนี้นะเราจะมีเวลาลง เป็นส่วนๆของกันไปนะครับนะ ถ้าเห็นว่าลงเวลา สองโมงสามสิบห้าแสดงผมไม่ได้ลงแล้วจะเป็นคลิปของพี่ทีมงานเป็นคนลงนะ ส่วนผมเนี่ยจะลงเวลาสี่สิบกับสี่สิบห้านะฮะจำกันไว้นะครับสี่สิบ สี่สิบห้าใครเป็นแฟนคลับผมก็รอดูสี่สิบ สี่สิบห้าก็จะมีลงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะยิ่งเป็นคลิปที่มีคำว่า โอ พี เนี่ย โอ จี โอ พี วะ โอ จี นะฮะ โอ จี ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะเป็นคลิปที่ original นะฮะย่อมาจากคำว่าเพชร original ก็คือเพชรต้นฉบับสำหรับที่ทำขึ้นมาเองเพื่อขายงานลูกค้านะครับจะได้มีลูกค้าเข้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพชร โอ จี กันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับค่ารับทราบแล้วค่ะบอกทำไมคะอยากบอกไงมันจะได้แบบว่ากระตือรือร้นในการกดไลค์กดแชร์กันสักหน่อยนะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครกดไลค์กดแชร์กันเลยนะจ๊ะ ก็โดเบอร์แมนนี่ลงไปนี่ผมอุตส่าห์ตั้งใจตัดคลิปมากนะปกติผมใช้ footage เนี่ยภาพ footage ภาพคลิปเนี่ยประมาณสองคลิปหรือคลิปเดียวเองนะแต่โดเบอร์แมนเนี่ยเห็นมันเท่ดีนะฮะเล่นอะไรได้เยอะก็เลยคาดว่าคลิปน่าจะได้กระแสไลค์เนี่ยถล่มทลายอย่างน้อยเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยกลายเป็นว่าไม่ต่ำกว่าสองนะฮะก็คือยี่สิบหกนะฮะตอนนี้ยี่สิบหกไลค์นะครับก็ เฮ้ยท้อใจมากๆเลยนะฮะอุตส่าห์ตั้งใจตัดนะฮะเอา footage ไปถึงสี่คลิปนะฮะในการตัดคลิปโดเบอร์แมนคลิปเดียวนะฮะยังไงฝากกราบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะเพราะว่าคลิปนี้ถือว่าตัดนานที่สุดในบรรดาคลิปทั้งหมดนะเพราะว่าพยายามใส่มุกใส่ลูกเล่นเข้าไปให้มันแบบไม่น่าเบื่อไม่เล่าเฉยๆมีใส่เอฟเฟกต์ให้มันดูลุ้นระทึกตื่นเต้นสักหน่อยนะฮะ ก็ฝากหน่อยฝากหน่อยอาจจะเป็นคลิปตัดง่ายๆแต่ว่ามันก็เป็นคลิปสั้นๆน่ะนะฮะเป็นคลิปสั้นๆฟังง่ายๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ มันเป็นคลิปที่รู้ในคลิปเดียวจบเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับดูไม่ยากนะฮะดูไม่ยากนะฮะ คือบุคลิกผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เห็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ดูกันเยอะไงผมก็อยากจะเป็นสุภาพเรียบร้อยนะฮะพอดีว่า กลัวนะฮะกลัวจะไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะก็ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเป็นเรียบร้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแบบเด็กดูเยอะไงผมก็ไม่รู้ผมต้องปรับตามเทรนนะเพื่อนๆนะอาจจะต้องปรับตามเทรนเนี่ยคือผมสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะฮะคือถ้าเด็กดูเยอะเนี่ยก็พิมพ์กันมานะครับผมจะได้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเอ่อยุคสมัยนะฮะแต่ถ้าผู้ใหญ่ดูผมก็จะเรียบร้อยแบบนี้อันนี้เป็นตัวตนจริงๆของผมนะเพื่อนๆนะตัวตนจริงๆของผมคือเป็นคนสุภาพนอบน้อมนะครับก็เจอผ่านแล้วก็จะกราบไหว้นะฮะจริงๆถ้ามีโอกาสก็จะก้มลงไปกราบเลยนะฮะเพราะว่าเออเป็นคนที่นับถือรักในผู้ใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กก็จะตบไหล่ทักทายกันได้นะครับนะก็ตอนนี้ได้รู้แล้วนะครับว่าผู้ใหญ่ดูเยอะก็ เราจะคุยอย่างนอบน้อมกันนะจ๊ะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็อาจจะเขินเก่งไปบ้างนะฮะวันนี้ก็มาในรูปแบบมิวสุภาพนะฮะ โอเคครับก็มากลับสู่สถานการณ์ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูหมาที่ต่างจังหวัดดีกว่าเป็นหมา เป็นหมาที่ต่างจังหวัดนะฮะหมาต่างจังหวัดนะฮะ เป็นหมาที่อยู่ราชบุรีเป็นบ้านพ่อนะฮะเพอเจอร์มากค่ะตัวจริงไม่ใช่แบบนี้คุณเคยเจอหรือไงครับเออคุณนรันทิวาครับ เออเอ้ยคุณนรันทิวาเคยเจอป่ะถ้าทำเป็นพูดแบบตัวจริงไม่ใช่แบบนี้ ตัวจริงอ่ะไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนิสัยแบบนี้นะฮะตัวจริงคือแบบเมื่อกี้คือแบบนอบน้อมถ่อมตน อืมใครเข้ามาเข้ามากันเยอะๆได้ไหมเฮ้ยมันเสียเวลาเวลาไหมผมจะกลับบ้านนะฮะฝากเข้ามากันเยอะๆด้วยได้ไหมนะฮะผมจะได้รีบคุยรีบกลับนะฮะยังไม่อยากกลับเร็วนะฮะก็ฝากเข้ามากันเยอะๆแล้วกดไลค์กดแชร์เพจนี้ให้หน่อยนะจ๊ะ เป็นไงสามารถเปลี่ยนได้ทุกอารมณ์ไหม คือถ้าผู้ใหญ่ดูก็จะอีกอารมณ์หนึ่งถ้าเกิดว่าเด็กดูก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะมันจะได้แบบปรับเปลี่ยนกันได้นะคนเข้ามาดูเป็นไบโพล่าหมดแล้วนะจ๊ะ นี่ให้ดูให้ดูนี่เป็นหมานะฮะหมาที่ตจวหรือต่างจังหวัดนะฮะเป็นหมาต่างจังหวัดนะฮะลงไลฟ์กี่โมงคะตอนแรกว่าจะลงสัก หกโมงสิบก็น่าจะประมาณนั้นเพราะว่าไลฟ์ได้ประมาณยี่สิบนาทีก็เพียงพอแล้วเพราะวันนี้ไม่มีใครมาคุยด้วยเลยนะฮะคุณแม่นเข้ามาแล้วก็หายไปแล้วนะฮะไม่รู้ว่าโกรธที่ผมไปพูดบอกว่า เออมาทันปะครับแล้วผมไปตอบว่า เออเออถ้าไม่ทันก็ไม่เห็นนะฮะไม่รู้ว่าคุณแม่นเขาโกรธแค้นผมหรือเปล่านะฮะออกไปซะแล้วนะฮะเขาอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อเฟซมาว่าเด็กชายแม่นนะฮะ ขอโทษจริงๆนะคุณแม่นถ้าเกิดว่าโกรธแค้นผมอยู่นะขอโทษจริงๆนะครับก็ลงไลฟ์สักหกโมงสิบแล้วกันวันนี้ไม่มีคนคุยด้วยเลยนะครับอาจจะมาได้ดึกไปเย็นไปนะครับนี่มาเปิดหมาให้ดูมาเปิดหมาให้ดู นี่เป็นหมาต่างจังหวัดนะครับ เลี้ยงอยู่สามตัว ตัวนี้กระโดดเก่งมาก ตัวนี้น่ารักมากตัวตรงกลางเนี่ยอยู่มานานสุดสองตัวที่ข้างๆเนี่ยคือเพิ่งโตเพิ่งโตนะฮะเพิ่งโตมานะครับเพิ่งโตมานะครับ นี่ตัวสองตัวสองตัวด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นหมาตัวเล็กเพิ่งโตมาเพิ่งโตมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่น้องเขาตัวเล็กๆเนี่ยตัวตรงกลางก็ขนาดเท่านี้พอน้องเขาโตขึ้นมาตัวตรงกลางก็ยังขนาดเท่าเดิมนะครับนะตัวตรงกลางเป็นหมาแคะนะเป็นหมาแคะส่วนสองตัวข้างๆสวยมากเหมือนหลังอานด้วยนะน่าจะเป็นหลังอานนะฮะหลังอานแล้วสวยมากตาคือแบบเป็นตาสีน้ำตาลอะน้ำตาลใสๆอะสวยมากเดี๋ยวว่างๆจะกลับไปแล้วก็ไปถ่ายรูปมาลงเพจให้ดูนะจ๊ะ น่ารักมากแล้วก็มีแมวเปอร์เซียเอ้ยไม่ใช่แมวสกอตติชมาเลี้ยงอีกด้วยนะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะจ๊ะเป็นแมวที่ต่างจังหวัดเป็นบ้านญาตินะครับ หมาขายขนมโคกเหรอคะไม่ใช่ครับคนละแคะนะคนละแคะนะคุณนรันทิวา <laughs> หมาขายขนมโคก <laughs> คนละ <laughs> คุณสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนะครับก็วันนี้คนเข้ามาดูน้อยน้อยน้อยนิดมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเออเริ่มเบื่อกันแล้วหรือยังนะครับเข้ามาไม่พูดคุยกันเลยนะครับแต่ก็ยังทนดูกันอยู่นะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนก็พิมพ์กันบอกหน่อยก็ได้นะครับจะได้พูดคุยกันถูกนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ไลฟ์ไม่ได้สิบหกนาทีแล้วถ้าเกิดมีคนคุยด้วยปกติก็จะยาวไปถึงสามสิบสี่สิบนาทีแต่วันนี้ไม่มีใครคุยด้วยนะครับก็ น่าจะไลฟ์สักยี่สิบนาทีก็เพียงพอแล้วถือว่ามาทักทายถือว่ามาไลฟ์แล้วนะฮะมาไลฟ์แล้วถือว่าเรามาตามทำตามสัญญานะฮะขอเวลาอีกไม่นานนะครับขำอย่างนี้อยากขำดีกว่านะฮะ เรียกว่าเราต้องขำไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆเราจะท้อใจหมดกำลังใจได้เล่นมุกอ่ะมันจะต้องมันต้องให้กำลังใจกันคุณนรันทิวาผมเข้าใจผมเป็นคนไลฟ์สดเนี่ยคือบางทีผมเล่นมุกไปอาจจะไม่ขำเนี่ยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆหัวเราะมาผมก็มีกำลังใจมีความสุขขึ้นได้อะคุณนรันทิวาผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับกำลังใจกลับคืนไปนะผมก็ขำออกมาจากใจครับคุณนรันทิวาครับคือมันตลกจริงๆขนมโค้กเนี่ยหมาแคะเลยต้องเป็นขนมโค้ก <laughs> คือตลกจริงๆคุณนรันทิวาตลกจริงๆนะฮะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับตอนนี้ทาง Facebook สี่ คนแล้วก็ YouTube สาม คนนะฮะคนอื่นช่วยกรุณาเข้ามาพิมพ์คุยกันหน่อยได้ไหมจ๊ะนะฮะเพราะว่าตอนนี้ในเม้นต์เนี่ยจะมีแค่ผมคุยกับคุณนรันทิวาแค่สองคนนะฮะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจกันผิดนะครับว่าเราเป็นแอดมินเราเป็น เราเป็นเอ่อหน้าม้ากันนะฮะเป็นหน้าม้ากันอยู่สองคนนะฮะจริงๆไม่ใช่นะฮะเป็นแค่คนที่เข้ามาดูผมตั้งแต่แรกนะฮะแล้วหลงเสน่ห์ในความไพเราะนอบน้อมถ่อมตนต่อเอ ลูกเพจที่เข้ามาดูนะฮะคุณนรันทิวาก็เลยติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับนะใครที่ติดตามผมตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังทันนะก็สามารถติดตามได้เหมือนคุณนรันทิวานะครับตลกมากครับแอดอ้าวคุณแม่นเด็กชายแม่นกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ โอ้โหคุณแม่นจ๊ะ คุณแม่นจ๊ะกลับเข้ามาแล้วเหรอจ๊ะหายไปไหนมาจ๊ะผมพูดตั้งนานแล้วนะฮะคุณแม่นโกรธผมปะเนี่ยโกรธผมปะเนี่ยที่ผมไปพูดบอกว่าถ้ามาไม่ทันก็จะไม่เจออันนี้โกรธปะเนี่ย หายไปนานมากพูดคุยไม่ไม่ตอบเลยนะคุณแม่นะฮะ คุณแม่จ้าไปไหนมาโกรธหรือเปล่าโกรธผมจะได้แบบขอโทษนะคุณแม่นะ เออพี่ทาง Facebook สวัสดีนะครับสวัสดีเหมือนกันนะครับนะใครเข้ามาก็สามารถพิมพ์แค่คำว่าสวัสดีครับแล้วไปละจ้าเหมือนกับคุณน้ำได้นะขอแค่เข้ามาพิมพ์ให้มันรันเฉยๆให้มันแบบในเม้นไม่ได้มีแค่ผมคุยกับคุณนรันทิวาก็เพียงพอแล้วนะฮะสามารถพิมพ์เข้ามาว่าสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับแล้วออกไปก็ได้นะครับใช่จ้ะผมเพิ่งกลับมาจากข้างนอกมาโอเคก็สบายใจผมนึกว่าทำให้คุณแม่นโกรธแค้นไงขอโทษจริงๆครับคุณแม่นผมนึกว่าคุณแม่นโกรธแค้นผมไง เด็กชายแม่นนะฮะพิมพ์ว่าเด็กชายแต่อายุเท่ากันนะฮะคุณแม่นต้องเปลี่ยนคำว่านายแล้วนะฮะคุณแม่นฮะเป็นนายแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนบ้างนะฮะเป็นเด็กชายเพ็ทพาเพลินนะฮะเราจะได้เด็กไปด้วยกันนะครับ อ่าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะทางเอ่อเพื่อนๆทุกคนนะครับเพจ โอ จี เหมือนเดิมนะฮะเพจ โอ จี ถ้าอยากให้เพจเราเติบโตไปด้วยกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ โอ จี กันด้วยนะจ๊ะคลิปไวรัลเนี่ยมันดังอยู่แล้วนะฮะมันดังอยู่แล้วแต่ว่า สวัสดีครับไปแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับทาง YouTube คุณเป็นเม้นแรกเลยนะฮะที่เข้ามาสวัสดีแล้วก็ไปแล้วนะฮะเป็นเม้นแรกเลยนะฮะเป็นเม้นที่เข้ามาหวัดดีแล้วก็ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะถือว่ามาไวไปไวแต่ก็แต่ก็โอเคครับขอบคุณมากจริงๆนะฮะถือว่ามีคนดูมีคนฟังตั้งใจฟังก็โอเคแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะรู้สึกว่านอนสอนง่ายมากเลยนะฮะ งั้นขออีกหน่อยหนึ่งได้ไหมถ้าไหนๆก็เชื่อฟังกันขนาดนี้นะฮะขอพิมพ์เข้ามาว่าทำอะไรอยู่ได้ไหมฮะ ผมขอตอบหน่อยได้ไหมฮะอันนี้ยังไม่ทันตอบก็ไปแล้วนะฮะ ไหนๆก็ว่างว่านอนสองง่ายแล้วก็ฝากพิมพ์ คำถามอะไรมาให้ผมตอบสักหน่อยก็ได้นะฮะแล้วก็ค่อยไปก็ได้นะฮะ ก็ยังไงขอบคุณมากเลยนะฮะสามารถทำแบบทาง YouTube ได้เลยนะเพื่อนๆคือสวัสดีครับแล้วไปแล้วครับพิมพ์มาอย่างนี้ได้เลยนะฮะขอให้เม้นต์มันรันหน่อยให้มันมีคนอื่นนอกจากผมกับคุณแม่นบ้างนะฮะ จะลงไลฟ์แล้วหรอครับจะลงแล้วครับตอนแรกจะลงห้าเออจะลง หกโมงสิบนาทีแต่คุณแม่นมาเดี๋ยวต่อให้อีกสักสี่นาทีสักยี่สิบห้านาทีก็พอนะฮะเห็นมีพี่ เอ อี เอ็ม ทาง YouTube พิมพ์มาด้วยไงผมก็เลยมาต่อเวลาให้อีกสี่นาทีแล้วกันนะฮะให้มันยี่สิบห้านาทีจบ เด็ดขาดและขีดชะตาที่ยี่สิบห้านาทีจบแล้วนะฮะ กลับมาแล้วครับทำอะไรอยู่ครับโอ้โห สอนง่ายมากเลยนะฮะเป็นคนว่านอนสอนง่ายมาก <laughs> คือ โอ้โหตอบไม่ถูกเลยอะสิฮะคือตอนนี้น่าจะซักผ้าอยู่ฮะคุณ เอ อี เอ็ม ฮะผมกำลังซักผ้าอยู่นะฮะ โอ้โหถามถามคือคุณถามคุณต้องดูด้วยนะ <laughs> ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ฮะคุณ เอ อี เอ็ม นะฮะแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ถามมานะฮะ ผมอาจจะต้องอธิบายให้มันแน่นอนอาจจะต้องอธิบายให้มันมี การกำจัดความจำกัดความให้มันแบบอยู่ในกรอบและอันนี้อาจจะกว้างเกินไปคุณ เอ อี เอ็ม อาจจะ ถามไม่ถูกนะฮะ เอาเป็นว่า ถามให้หน่อยว่าผมกำลังกินอะไรอยู่หรือว่าผมจะไปกินอะไรต่ออ่ะถามให้หน่อยถามให้หน่อยได้ไหมถามให้หน่อยแล้วอันนี้ไปได้แล้วอันนี้ถามปุ๊บแล้วไปได้แล้วนะฮะ <laughs> อันนี้ถามปุ๊บไปได้แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะจะพิมพ์มาตามที่ผมบอกเนี่ยคือเดี๋ยวผมพิมพ์เองก็ได้นะฮะพี่ เอ อี เอ็ม ฮะ <laughs> ยังไงขอบคุณมากเลยนะฮะพี่ เอ อี เอ็ม ที่เข้ามาพูดคุยกันนะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ อย่างน้อยเข้ามาคุยกันยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมชื่อมิวนะฮะอายุยี่สิบสองนะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเป็นแอดมินเพจเพ็ทพาเพลินนะครับนะ แน่นอนนอนแน่ครับอ๋อจะนอนต่อใช่ไหมฮะ ก็ทุ่มหนึ่งกลับบ้านมาปุ๊บนอนเลยนะฮะคุณแม่นะฮะใช้เวลาได้มีประโยชน์สุดๆนะฮะฝากนอนเผื่อด้วยนะครับคุณแม่นะฮะเดี๋ยวผมกลับบ้านไปไปหาอะไรกินแล้วก็นอนต่อเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในฝันเดี๋ยวไปไลฟ์สดในฝันให้ดูต่อนะจ๊ะ ยังครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลงไลน์แล้วนะครับก็อีกสองนาทีเดี๋ยวผมลงแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ นะครับป่งปง นี่เอาโปรตีนมากินด้วยนะฮะเป็นโปรตีนเช็คนะฮะ เป็นข้าวเย็นกินกับยูโรคัสตาร์ดเนี่ยยูโรสามารถเข้าได้นะเพราะว่าผมกินทุกวันตอนเย็นตลอดเลยก่อนไปออกกำลังกายนะฮะ มันใครจะออกกำลังกายเนี่ยเราต้องเพิ่มแป้งนะเราต้องกินแป้งกินข้าวนะมันจะทำให้เรามีแรงในการออกกำลังกายนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายครับพรุ่งนี้มาดูใหม่ได้เลยครับแต่พรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์ใหม่หรือเปล่าก็รอดูด้วยนะจ๊ะคุณแม่นะ อาจ เออใช่ถ้าเกิดไม่ได้ไลฟ์วันพรุ่งนี้วันพุธก็ไม่ได้เจอเพราะวันพุธวันมาฆบูชาใช่ไหม ก็ยังไงก็วันมาฆะก็เที่ยวกันให้สนุกนะฮะอย่าลืมไปทำบุญทำวัดทำโมกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กินเป็นกล้วยนะฮะผมชอบกินกล้วยก็เป็นกล้วยกล้วยตากธรรมชาตินะฮะเป็นกล้วยตากนะฮะแล้วเขาจะเข้าเพจสัตว์ทำไมครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีโฆษณาอะไรเข้าเลยนะฮะอย่างน้อยมีอะไรเข้าผมก็รับหมดฮะคุณนรันทิวาฮะอย่าง The Ghost Radio นี่ขนาด ไม่ใช่เพจสัตว์นะเป็นเพจผีอ่ะเออ Smart Heart หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ของสัตว์เนี่ยอาหารสัตว์ยังเข้าเลยนะฮะ ยังเข้าเลยนะฮะขนาดเพจเพ็ทพาเพลินอย่างนี้เขาไม่ยอมเข้าไปเข้า The Ghost Radio ผมก็ไม่เข้าใจว่าสปอนเซอร์เขาดูจากอะไรนะฮะ คือ The Ghost Radio จะให้ผีกินอาหารหมาหรือไงนะฮะผมยังสงสัยอยู่เลยนะฮะว่าสปอนเซอร์เขาจะเข้าอะไรก็เข้ามาเถิดนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะขอให้เข้ามานะจ๊ะ เด็กชายแม่นนะฮะวัดพระออกครับวัดพระ ไม่ใช่วันวันพระพิมพ์ถูกหรือเปล่าอ๋อวันพระเป็นวันมาฆบูชาฮะคุณแม่นะฮะวันมาฆบูชาฮะ ใครไม่มาแต่มาฆบูชาน่ะเป็นไงเล่นได้หมดเล่นได้หมด คำกลับกับคำนี่เป็นไงฮากันไป ใครฮาก็ไม่รู้อ่ะฮาฮาก็ฮาเถอะนะฮะเดี๋ยวผมไปแล้วนะจ๊ะเขิน งั้นอาจจะต้องพิจารณาเพจตัวเองแล้วแหละจ้ะไม่อยากจะอวดนะเพจเพ็ทพาเพลินนี่ ยอดดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของไทยนิวอ่า เป็นเพจเล็กๆแต่สามารถทำยอดได้ดีที่สุดนะครับก็อยากให้มันเติบโตไปมากกว่านี้คือมันยอดมันดีเพราะว่าคนไลค์กดไลค์กดแชร์คลิปไวรัลอย่างเดียวไงซึ่งคลิปไวรัลเนี่ยมันไม่สามารถขายงานได้มันเป็นการเอาคลิปมาลงต่อเป็นการแชร์ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคลิป original ของตัวเองนะครับถ้าอยากให้เพจเติบโตไปด้วยกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เพจ โอ จี แฮชแท็กเพจ โอ จี ทุกอันด้วยนะครับเพื่อนๆฝากจริงๆนะอันนี้ฝากจริงๆนะครับอยากให้ปีใหม่เนี่ยมีอะไรที่มันใหม่ๆมีคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็มีสปอนเซอร์จะได้เติบโตไปด้วยกันนะครับไม่งั้นเนี่ยบอกตามตรงว่าเพจไม่รอดแน่ๆนะครับเพราะว่ายอดมันไม่ถึงยอดไม่ถึงแล้วรายได้มันไม่ถึงมันไม่สามารถมีเงินมาหมุนเวียนในการทำเพจได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยจริงๆนะครับถ้ารักกันจริงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเพจ โอ จี กันด้วยนะฮะคุณแม่นก็เหมือนกันนะครับถ้าอยากเห็นผมไลฟ์สดอย่างนี้บ่อยๆก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับคุณอ้อสวัสดีนะครับอรุณสวัสดิ์ครับโอ้ยเพิ่งตื่นแล้วฮะเย็นนี่เป็นฉันเพลแล้วนะฮะคุณแม่นะเอ้ยคุณอ้อฮะ โอ้โหหกโมงนี่คุณอ้อนี่ต้องฉันเพลแล้วนะจ๊ะไม่ใช่อรุณสวัสดิ์แล้วนะจ๊ะ ถ้าตื่นตอนนี้ต้องกลับไปนอนต่อแล้วก็ตื่นพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะโอเคครับเพื่อนๆต่อมาให้อีกต้องหกนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปเม้นในไลฟ์ครับขอบคุณมากเลยครับคุณแม่นไปไหนไปกันไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับโอเคครับก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่อ้อขอบคุณคุณแม่นขอบคุณคุณนราธิวาขอบคุณเอ่อขอบคุณพี่ เอ อี เอ็ม ทาง YouTube ขอบคุณคุณน้ำแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามามากๆเลยนะครับถ้าพูดจาไม่ถูกใจอะไรยังไงใครก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะบ๊ายบาย ป่งโป้งป่งโป้งบ๊ายบายบ๊ายบาย